สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งเช้าวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ FM 101.75 MHz คลื่น AM 1368 กิโลเฮิรตซ์และทาง Facebook Fanpage สวท.บุรีรัมย์กรมประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่30กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับประธานกรรมการประเมินโครงการ Smart Safety Zone 4.0 พร้อมด้วยพลตรีพนัญชัยชื่นใจธรรมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจตรีสุภเสศโชคชัยรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมคณะกรรมการและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ดำเนินการโครงการนะครับที่ สถานีตำรวจภูธรกระสังนะครับซึ่งเป็นโรงพักนำร่องในโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เฟสที่ 2 นะครับตามโครงการเนี่ยตลอดจนติดตามในเรื่องของความคืบหน้าในการใช้เทคโนโลยีใช้เป็นเครื่องมือในการป้องกันอาชญากรรมเพื่อให้การป้องกันอาชญากรรมในโครงการนี้นะครับมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับก็มีพลตำรวจตรีรุตพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ผู้กำกับการสภ.กระสังนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมหรือว่า Big Six ในพื้นที่ตามโครงการรวมถึงตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนก็ได้มีการเข้าร่วมให้การต้อนรับด้วยนะครับโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ท่านก็ได้มีการบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับก็มีแผนในการขยายโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงนวัตกรรมมาช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งสิ่งที่ประชาชนจะได้รับก็คือเรื่องของความสะดวกสบายในการรับแจ้งเหตุแบบพิเศษเลยนะครับการใช้กล้อง AI เข้ามาช่วยในการตรวจสอบหาหลักฐานและการยืนยันบุคคลนะครับที่อาจจะเป็นผู้กระทำผิดด้วยนะครับซึ่งกล้องตรวจจับนั้นก็จะถูกติดตั้งในบริเวณที่มีผู้คนหมู่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือว่าจะมีการติดตั้งในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะครับเพื่อที่จะลดโอกาสการก่ออาชญากรรมนอกจากนี้ก็ได้มีการให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการติดตั้งไฟส่องสว่างเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนสำหรับพื้นที่อำเภอกระสังนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องโครงการ Smart Safety Zone 4.0 มาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งในชุมชนเนี่ยก็ถือว่ามีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากเลยนะครับชุมชนในพื้นที่โครงการ Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยจะมีทั้งชุมชนตลาดใต้หมู่ที่ 9 ที่ว่าการอำเภอกระสังโรงพยาบาลกระสังโรงเรียนกระสังพิทยาคมนะครับสถานีภูธรกระสังแล้วก็ที่ดินกระสังรวมถึงเทศบาลอุดมธรรมแล้วก็ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของอำเภอกระสังนะครับก็ได้มีการเข้าร่วมโครงการด้วยนะครับทั้งนี้ก็ได้มีการจัดทำระบบเรื่องของฐานข้อมูลการจัดตั้งข้อมูลปฏิบัติการสั่งการข้อมูลด้วยนะครับมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดติดตั้งระบบการแจ้งเหตุฉุกเฉินแล้วก็ ติดตั้งระบบป้องกันภัยอื่นๆด้วยนะครับรวมถึงระบบการแจ้งเหตุนะครับใครที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็สามารถแจ้งเหตุไปที่โปรแกรม Police Alert You นะครับแล้วก็หรือว่าสามารถแจ้งไปที่กลุ่ม LINE ได้เลยนะครับกลุ่ม LINE ที่จะมีตำรวจนะครับแล้วก็ประชาชนอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็สามารถแจ้งเข้าไปและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะลงพื้นที่ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็พบว่าอัตราการก่ออาชญากรรมในพื้นที่อำเภอกระสังนั้นก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้อาชญากรลดลงเนี่ยให้อาชญากรรมลดลงนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ด้วยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนี่แหละครับสำหรับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพด้านเทคโนโลยีของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับในเรื่องของหลักสูตรด้านเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นมีความสามารถในเรื่องของศักยภาพการพัฒนาเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นจะได้รับมือกับอาชญากรด้านเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลกันครับ
ก็สำหรับวันนี้การตรวจติดตามโครงการ Smart Safety Zone 4.0 นะครับในพื้นที่ของตำบลกระสังนะครับซึ่งเป็นความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระสังนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนมีสูงนะครับนะในโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยเป็นโครงการที่รองรับจังหวัด Smart City ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเราขยายไปทุกจังหวัดทั่วประเทศเป็น1จังหวัด1 Smart Safety Zone เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนจะได้รับนะครับก็คือ 1. การรับแจ้งเหตุแบบพิเศษนะครับนะการใช้กล้อง AI อัจฉริยะเข้ามาช่วยเสริมในพื้นที่นะเป็นพื้นที่แลนด์มาร์คพื้นที่ที่มีประชาชนไปออกกำลังกายพื้นที่ที่มีประชาชนไปทำธุรกิจนะครับหรือที่เห็นเนี่ยก็คือพื้นที่ของสวนสาธารณะนะครับการทำพื้นที่เสี่ยงให้เป็นพื้นที่ไม่เสี่ยงนะครับการติดตั้งแสงไฟส่องสว่างก็ตามการตัดกิ่งไม้ใบหญ้านะครับนะแล้วการใช้กล้อง AI เข้ามาเสริมเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าในพื้นที่ของกระสังนะครับ ความหวาดกลัวภัยของประชาชนเนี่ยถ้าเป็นกราฟเนี่ยลดลงจากกราฟ ชันเนี่ยลดลงมาเป็นแนวราบก็หมายถึงว่า ความหวาดกลัวภัยประชาชนในพื้นที่เนี่ย ดีขึ้นความเชื่อมั่นประชาชนก็จะสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ
ครับท่านครับในเรื่องของสถานการณ์ภาพรวมในประเทศไทยในเรื่องของสถานการณ์อาชญากรรมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
วันนี้ถ้าพูดถึงอาชญากรรมในประเทศไทยนะครับหนึ่งต้องยอมรับก่อนว่าวันนี้เศรษฐกิจเราไม่ดีไม่ได้หมายว่าเฉพาะประเทศไทยทั้งโลกนะครับวันนี้มาตรการเชิงป้องกันโครงการตรงนี้แหละที่จะเป็นโครงการที่เอามาใช้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เพราะวันนี้ประชาชนเนี่ย พอใจเรื่องการป้องกันมากกว่าความเสียหายเกิดและไปจับกลุ่มนะครับเช่นร้านทองเขาถูกปล้นไปแล้วนะถึงแม้ตำรวจจับคนร้ายได้ครบก็ตามแต่ทองเขาได้ไม่ครบนะเพราะฉะนั้นโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยเป็นการเอาเทคโนโลยีมาช่วยเสริมการทำงานนะทำให้ตำรวจเนี่ยทำงานน้อยลงด้วยนะครับแต่ประสิทธิภาพมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น กล้อง AI กล้องวงจรปิดเหล่านี้จะมาช่วยทำให้การตรวจตามีมากขึ้นนะยิ่งมีกล้องมากเท่าไหร่นะประชาชนยิ่งเชื่อมั่นมากเท่านั้นนะครับอาชญากรก็ไม่กล้าก่อเหตุนะครับ
ครับในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องของเทคโนโลยีทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายอย่างไรบ้างครับท่าน
วันนี้ทุกจังหวัดเนี่ยเราจะมีกองกำกับการที่รับผิดชอบด้านเทคโนโลยีอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีการบรรจุนะครับในส่วนของทั้งนักเรียนร้อยตำรวจนะทั้งนักเรียนอบรมนะเข้ามาที่มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับวันนี้ ทุกองค์กรนะครับผมมองว่าต้องบรรจุบุคลากรเหล่านี้ให้มากขึ้นเพราะวันนี้อาชญากรรมเนี่ยมันจะไปในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับแล้วตำรวจเราก็ต้องเพิ่มความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นการรองรับสถานการณ์อาชญากรรมในวันหน้าเนี่ยเราจะต้องเพิ่มบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีต้องรับ เด็กใหม่ๆเข้ามานะครับนะเพราะฉะนั้นในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยการสอบสวนอาชญากรรมที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็น call center romance scam จะเห็นว่าสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยตำรวจจะต้องรู้ให้มากนะครับถึงจะเท่าทันกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับผมขอบคุณครับท่านครับ
โอเคนะ